ครับ
เช้าวันนี้เริ่มกันที่รัฐบาลจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีกิจกรรมดังนี้ ในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล โดยในส่วนกลางจัดที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีพร้อมภริยา ขณะที่ในส่วนของภูมิภาคทุกจังหวัดจัดที่ณศาลากลางจังหวัด และในต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั่วไปจัดพิธีณสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุล จัดพิธีวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 โดยส่วนกลางจัดที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ขณะที่ในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดจัดพิธีณศาลากลางจังหวัด และในต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั่วไปจัดพิธีณสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุล นอกจากนี้ส่วนราชการยังได้ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเฉลิมพระเกียรติโดยดำเนินการตลอดเดือนธันวาคม 2568